เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันครั้งในเกม SCUM EP ที่นก EP ที่ 8 นะครับ นกมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย ก็ EP นี้จะมาพูดเรื่องของการทำป้อมนะครับ ป้อมหอคอยนี่แหละว่า ทำยังไงถึงจะมีประโยชน์สูงสุดนะ มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ แล้วก็การสร้างหอคอยให้มันติดกับกำแพงได้ให้เป็น เนื้อเดียวกันได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเตะนกกันก่อนเลยดีกว่า ไปไหนวะเนี่ย มา ก่อนอื่นเรามาเริ่มสร้างจากประตูก่อนเลย ประตูมาครับ วางไป เป็นไงช่างมัน เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไปก่อนเลยนะครับ เศษผักไม่เอา โอเค เราจะลากออกมานะครับ สังเกตตัวเลขนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันตรงนะ ให้มันเป็นที่ 0.00 แบบนี้ เห็นไหมเนี่ย นี่คือตรง นี่คือสาธิตเฉยๆ ตรงนี้ไม่เอา โอเคครับ หลังจากทุบทิ้งแล้วก็เราก็จะมาวางแปลนใหม่นะครับ จริงๆแล้วเราจะ ใช้แหละ แต่ว่า ผมกดสร้างผิด ศูนย์แล้ว โอเค หลังจากที่ได้กำแพงมาแบบนี้นะครับ เราจะสร้างป้อม เพื่อป้องกันประตูนะ ป้อมประตูหน้าเนี่ย ประตูหน้าจริงๆต้องมีป้อมนะครับ เพื่อป้องกัน โจรขโมยมา งัดแงะบ้านเรานะ หรือป้องกันพวกคนมาวาง C4 อะไรประมาณนี้ นี่ เราก็จะวางได้เลย แต่อย่าเพิ่งไปสร้างนะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปสร้าง เราจะไปทีละขั้นตอน เราจะวาง ปั๊บ ทำป้อม ทำอันนี้ให้เสร็จก่อน ดึงออกมา แบบนี้ ฟิปไม่ได้ โอเค ฟิปได้แล้ว แบบนี้ก็คือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถอยออกไหม เอาใหม่เลย โอเคนะครับกลับมาเทคที่2นะเทคที่2คือเริ่มจากนี่ วางแปลนไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งสร้างนะครับเราก็จะสร้างกำแพงมาก่อน เราจะดึง ป้อมออกมาแบบนี้ เอ้ยขอไป ดึงกำแพง เราจะสร้างกำแพงให้เสร็จก่อนนะครับค่อยไปเป็น ป้อม จะลากมาปิดไว้ทำไมนะครับเนื่องจากว่าป้อมเราเนี่ย ต้องมีการอัปเกรดให้เป็นเวล3ก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้น คนที่เริ่มสร้างต้องสร้างแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ใครมามุดเข้านะ จนกว่าป้อมจะทำเป็นเวล3ได้อะ ปั๊บเราก็จะสร้างไป แบบนี้ครับ นี่ผมแนะนำนะครับอย่าเพิ่งทำให้ป้อมเปิดออกมานะครับเราต้องทำ ปิดไว้แบบนี้ ปั๊บ โอเค แล้วเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าป้อมเนี่ย จะชิดกับกินกำแพงไปเลยนะ เห็นไหม ป้อมของเราเนี่ยจะชิดกินกำแพงมาเลย หลังจากนั้นเราก็สามารถสร้างป้อมได้นะครับ โอเคเห็นไหมครับตอนนี้มันก็กลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการอัปเกรดป้อม โอเคนี่ ก็คือกลายเป็นป้อมเวล3แล้ว เป็นเนื้อเดียวกับกำแพงเลยไม่เชื่อเดี๋ยว ทำให้ดู สังเกตดูดีๆนะครับว่ามันจะเป็น ชิ้นเดียวกันเลย เดี๋ยวนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมานี่ครับ เราจะมาทุบตรงนี้ทิ้ง ตรงนี้ส่วนตรงนี้เราจะทุบออกนะครับ เพื่อ แล้วตรงนี้เราก็จะอัปเกรด มันเข้าไป เกรด อัพมาให้หมดอัพ อัพ อัพ อัพอัพอัพไปเรื่อยๆ ขออภัยอัพผิดไปนิดนึงนะ โอเค นี่ครับเราก็จะได้เป็นนี่ป้อม มีโหว่นิดนึง มีโหว่นิดนึงว่ะ ไม่เป็นไร สมมุติว่าไม่โหว่แล้วกันสมมุติว่าเราตั้งขากำแพงให้มันชิดหน่อย ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือ จังหวะที่สร้างแบบเนี้ยก็คือว่าจังหวะที่บ้านเราถูกงัดอยู่ หรือมีคนกำลังจะมาวาง C4 อะไรเงี้ยจากทางหน้าบ้านนะ ส่วนตรงเนี้ยก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยป้องกันประตูบ้านได้ในระดับหนึ่ง เห็นไหมเราจะสามารถโผล่ไปก็ได้หรือไม่โผล่เราก็อยู่แถวนี้อะไรเงี้ย เราจะมาสังเกตดู ว่ามีใครมาทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เห็นไหม เราก็จะสามารถสังเกตเห็นหน้าบ้านได้ โอเคมันก็จะประมาณนี้นะครับ กำแพงแบบนี้นะที่ผมจะมานำเสนอนะ โอเคครับ นี่ก็เป็นเคล็ดไม่ลับอีกฉบับหนึ่งของผมนะครับที่ผมพอจะหาได้นะแล้วเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะกดติดตามกันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจทำ ชิ้นต่อไปนะอยากให้กดกันเยอะๆแหละสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you.